ชุมทางเสียงทอง
ตามล่าเสียงทอง ตามล่าเสียงทองนักร้องชายพ่อยกแม่ยกทั้งหลายเชิญดูจ้า นักร้องชายคนที่หนึ่งบึงรถมาจากจอมบึงราชบุรี ทัศนัยกิติรุ่งสุวรรณเรียกสั้นๆว่าเต๋าเหงื่อทุกหยาดหยดเพื่ออนาคตของพ่อและแม่แม่มันหล่อจริงๆเว้ยทำให้เต๋านั้นตั้งใจเรียนที่เบญจมราชูทิศอนาคตอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เลือกเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งเพราะว่าความหมายมันโดนใจเต๋าเหลือเกิน เต๋าสัญญานะชนะกลับไปจะแบกโอ่งราชบุรีแก้บน นักร้องเบอร์สองไอ้หนุ่มเมืองเพชรเสียงเด็ดเมืองชะอำรณพรคลังแก้วชื่อเล่นว่าปิง มารายการเนี้ยเพราะว่าทึ่งในความยาวนานและมาตรฐานการประกวดแม่เอาใจน่าดู เลือกเพลงคาถามหานิยมมาเพราะว่าใช้ลูกคอเยอะดีจะโชว์ว่าอย่างนั้น <laughs> อนาคตอยากจะเป็นพิธีกรรายการอาหารแม่งานนี้นะครับมาลัยไม่ต้องคล้อง เงินทองเราไม่ต้องให้ เพราะหัวใจมีแต่กับข้าว นักร้องประกวดชายเบอร์สามนามว่าอนุรักษ์แตงโสภา ชื่อเล่นวันนุฉายานามตามสไตล์เพื่อนคือไอ้แห้ง <laughs> พื้นเพนั้นเป็นเด็กอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่าโตขึ้นอยากเป็นครู เลือกเพลงขอบคุณแฟนเพลงเพราะว่าคิดถึงอาแอลยอดรักสลักใจ ถ้าร้องดีอาแอลก็จะปลื้มแต่ถ้าเกิดร้องไปแล้วลืมอาแอลจะมาเตือนใจก็ตัวใครตัวมัน นักร้องประกวดชายเบอร์สี่ชื่อว่าชัยนรงค์โยธาชื่อเล่นว่าตรี เพื่อตั้งฉายาซะอลังการเลยว่าตรีชฎาฟ้าผ่าไม่ตาย นั่งรถทัวร์มาจากตำบลท่าเกษมเมืองสระแก้ว เคยลืมรูดซิปบนเวทีมาแล้วนะอีตานี่นี่มาชุมทางครั้งนี้ตื่นเต้นมาก เลือกเพลงรักเพลงคิดถึงจำเอาไว้นะ โอกาสไม่ใช่แท็กซี่จะได้มีมาบ่อยๆ ขึ้นชกมันต้องต่อยไม่งั้นก็ไปคอยข้างเวที
สวัสดีครับ
อะไร